สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ทางเข้าอำนาจเจริญค่ะพี่น้อง แวะเติมพลังก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ แวะเติมพลังก่อน อืม พักรถก่อนค่ะพี่น้อง ก็เลยบอกกับหลานเขยว่า โอ๊ย อั่น มื้อแลงสิกินหยัง <chuckles> มื้อแลงสิกินหยังน้อ พ่อน้องแก้มบุ๋มอะ น้าก้อยบ่รู้ ก็เลยว่าจั่งซี้ อืม จริง ๆ แล้วก็อยากให้เพิ่นมานำอยู่เดะล่ะ สองสามมื้อ เพิ่นก็เลยว่า มันก็พอกะเทินนะคะ เป้ว่าพอกะเทิน เพราะว่าก็สิได้เร่งดำนา เพิ่นว่า อืม สองสามวัน วันนี้วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด จริง ๆ แล้วก็อยากอยู่นำเพิ่นยังอีกฮอดวันที่ สิบเจ็ด เดะพี่น้อง แต่ว่า เราก็ได้เว้าว่าสองอาทิตย์แล้วเนาะ พอดีพี่น้องเพิ่นมาจดชื่อ ทางการเพิ่นก็มาจดชื่อแล้ว ก็ย้านมีปัญหานะพี่น้อง ว่า อ้าว สองอาทิตย์ทำไมอยู่เกิน หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทางด่านตรวจคนเข้าเมืองไม่เป็นไรหรอก เรามีพาสปอร์ต เราก็สามารถอยู่ได้เดือนหนึ่งอยู่นะคะพี่น้อง เอาไว้รอบหน้าเนาะ รอบนี้ก็ โอ้ พี่น้องเอ๊ย คิดฮอดเพิ่นหลาย โทรมา โทรมาไห้ใส่กัน <chuckles> เดี๋ยวให้หลานสาว ขำไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้ความสุข
พ่อก็อยากลงไปด้วยอ่ะ
ลงไปทำไมคะ
ไม่หนาวอ่ะ
หนู หนูจะลงไปทำไมคะ หนูสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
สัญลักษณ์อยู่เพราะว่าชื่อเล่นน้องแก้วหมู
อืม หนูจะลงไปหาคุณแม่เหรอคะ
ค่ะสัญลักษณ์อยู่เพราะว่าชื่อเล่นบ้านของแก้มบุ๋ม
อือฮึ ผาดีน้อย ผาดีน้อยก็ได้ชุดหนึ่ง พาไปลาวอยู่ตลาด เออ พาผาดีน้อยไปลาวอยู่ตลาด อันนี้น้องแก้มบุ๋ม แก้มบุ๋มเดินเข้าไปหาคุณแม่เลยก็แล้วกัน เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเหรอคะ? อืม ก็เสร็จแล้วนะคะ หนูสั่งแก้วเดียวเองเหรอคะ แล้วหนูไม่ ไม่ หนูก็ บ่เอาติ ถ้าสู โอเคค่ะ
โอเค
อืมก็จะได้เดินทางต่อค่ะ
โอ้ย
โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย ใจหาย เพิ่นก็พาแม่เพิ่นไปเป่าค่ะ ไปเป่า ขึ้นรถเลยค่ะ เดินทางต่อพี่น้อง แต่จริง ๆ แล้วบ้านเพิ่นกับบ้านน้องก้อยนี่ก็ รู้สึกว่าเราก็บ่ไกลกันเดะพี่น้อง อยู่
แก้มหนาวมาก
อุบลแล้วก็อุบลแล้วก็สะหวันนะเขต มันก็ไม่ไกลกัน
อาเป้แก้มหนาว
หนาวก็ให้พ่อเป้ลดแอร์ลงสิคะ ลดแอร์ลงได้เลยค่ะ
ก็ไปซื้อไก่ KFC ด้วย
ไก่ KFC ซื้อที่บ้านก็ได้ เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อ พ่อจัดให้นะ ให้แม่ตอยจัดให้
กินเฟรนช์ฟรายก่อนอ่ะ
อืม เฟรนช์ฟรายก็จะเอา
ก็อยากกินหนึ่งพัน
ซื้อไก่ให้ลูกด้วยนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วย หนูจะเอาเฟรนช์ฟรายด้วยเหรอคะ
กับมีพิซซ่าได้ไหม
อืม
หิวแฮงแสดงว่าหิวแฮง
หิวเด้อนี่ลูกหิวเด้อนี่ไปไปจอดซื้อให้ลูก บ่ซื้อบ่แล้วดอกพี่น้อง ไล่ไปฮอดพิซซาพู้นนะ ก็แสดง
พิซซ่าก็ไม่มีหรอก
มี มีค่ะ นี่ไงคะเนี่ย เดี๋ยวจัดให้หมดเลยเนี่ย
ไม่ก็
อืม
เอาซ้ำหนึ่งเลย
จะกินอะไรเนี่ยคือจะอ้วนเลยนะ อ้วนเหมือนพ่อเป้เลย
ลงไหนอยู่
ก็จะอ้วนเหมือนพ่อเป้เลยนะ
นี่ไงให้แม่จอยลงไปซื้อฝั่งนี้ก็ได้
ถ้าก็ ที่ก็ไม่อยาก
อันพี่น้อง
กินเฟรนช์ฟรายหน่อย
ค่ะเอามาวางไว้ทั้งพี่ก็ได้ค่ะ
มีคอมพิวเตอร์ไหม
จอยดีกว่า
เดี๋ยวถือไว้ก่อน คุยอันก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ คิดฮอด <laughs> โอ๊ย พี่น้องเอ้ย มื้อแลงสินอนหลับบ่น้อ แต่ว่าก็พยายามให้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ค่ะพี่น้อง บ่ให้เพิ่น ให้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ ความคิดความอ่านให้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ บ่ให้เป็นเด็กน้อยอีก
เบิ่งข้างในนะเอา
เพราะว่า
หน่อยๆก็พอ
ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันกับเพิ่นแล้ว ก็ได้มาบอกมาสอนเพิ่น ให้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ให้มีความรับผิดชอบ มากขึ้นนั่นนะพี่น้อง เรื่องความรัก
เอ้า
ความหยังจั่งซี้นะก็ ก็รักค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่รักเพิ่น รักเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นแต่ว่าก็
เฮ้ยแมวก็อยากได้
ค่ะ เงียบเงียบก่อนค่ะ
ก็เห็นแมว
เห็นไหม เงียบเงียบก่อนนะคะ
ก็อยากเลี้ยง
แก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋มคะ อยู่กับพ่อเป้กันค่ะ
หืม
เงียบๆนะคะ แม่จอยกำลังไปซื้อไก่ให้นะคะ
ค่ะ
เอาหรือเปล่า
ค่ะ
<laughs> ขู่ไว้ ขู่ไว้พี่น้อง อันก็ให้เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็ที่ให้เพิ่นมาเมืองไทยนี่นะพี่น้อง อยากให้เพิ่นมาเมืองไทย หนึ่ง อยากให้มาเห็นทางพ่อน้องแก้มบุ๋มว่าเพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานแบบใด ให้เพิ่นมาเรียนมาศึกษาหาความรู้พร้อมเด้พี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
เอ้า
การใช้ชีวิต การดำรงแบบใด ให้เพิ่นมาเห็น ก็ให้เพิ่นได้มาเรียนรู้พร้อมว่า เออ ควรสิเอาไปปฏิบัติแบบใด เพราะว่าเพิ่นอายุยังน้อยเนาะ ประสบการณ์เพิ่นยังน้อย เป้นั่น ส่วนน้องก้อยสิหาเฮ็ด หาทุนหารอนลงไปเฮ็ด สิไปเฮ็ดไปทางพู้นนำแหน่ แล้วก็ทางพี้ ทางพี้ก็บ้านพ่อแม่เจ้าของ ทางพู้นก็ส่ำเป็นพ่อเป็นแม่เดะพี่น้อง ทั้งสองบ้าน อืม เอามา เอากาแฟให้แหน่ ฮักคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง เอาพี่น้องแค่นี้ค่ะ น้องก้อยก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ พ้อกันอยู่อุบลพู้นล่ะ พ้อกันทางคลิปเป้บ่าวลาวบ้านนาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็สิมา เพิ่นสิโทรมาเพิ่นว่า <laughs> ยามมื้อแลง
นี่โดนไปแล้ว
อืม เพิ่นสิโทรมา เพราะว่าเพิ่นก็บ่แตกต่างกันดอกพี่น้อง เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับเป้ก้อย เรืองแสนฝากกับพี่กับน้องไว้ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้เราสองคนค่ะ ขอบคุณค่ะ